อาจารย์เห็นข่าวที่เขาเอ่อจริงๆผมว่าหลายคนพยายามอธิบายแต่นี้ผมก็อยากจะทราบจากอาจารย์ด้วยเหมือนกันในแง่ที่ว่าตัวเลขประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ย หลายๆยี่ห้อมันโดยเอามาเปรียบเทียบกันแล้วทำให้คนมีความกังวลโดยเฉพาะอย่างคนประเทศเราเองกลุ่มหนึ่งก็จะรู้สึกว่ายี่ห้อที่ทางรัฐบาลให้ฉีดไม่ปลอดภัยกับที่ยี่ห้อที่เขาอยากได้มันเป็นของต่างประเทศเพราะรู้สึกประสิทธิภาพตัวเลขมันสูงกว่า แต่บางคนก็บอกว่าตัวเลขเนี่ยมันเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะมันเป็นคนละเรื่อง ตรงนี้อยากถามอาจารย์นิดนึงว่าจริงๆแล้วการดูตัวเลขอย่างเดียวเนี่ยมันมันบอกได้ไหมหรือว่าจริงๆเราต้องพิจารณาจากอะไรฮะในแง่ของผู้บริโภคนะครับอาจารย์
จริงๆแล้ววัคซีนมันมีหลายแบบ แล้วก็ประสิทธิภาพที่ตัวเลขที่ออกมาค่ะ มันเป็นการศึกษาในในประเทศที่มันแตกต่างกันจริงๆนะคะ ในแต่ละบริษัทเนี่ย อันที่หนึ่งคือ clinical trial phase สามของเขาอะค่ะ ก็ทำกันคนละที่ถูกไหมคะ คราวนี้เวลาทำกันคนละที่เนี่ยค่ะเอ่อตัวไวการระบาดของไวรัสก็ไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่นแบบเวลาที่ถ้าทำในที่ที่มันระบาดมากๆเนี่ยค่ะ กลุ่ม placebo กลุ่มได้ยาหลอกกลุ่มที่ได้วัคซีนจริงอะ
อืม
มัน
อืม
อาจจะมีความต่างจากการทำในพื้นที่ที่มัน มีการระบาดน้อยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวเลข
ครับ
efficacy ตรงนั้นเนี่ยจริงๆก็ตอบไม่ได้ทีเดียวนะคะ อันอันอันที่หนึ่งที่ต้องต้อง
อืม
concern แต่ก็ไม่ได้แบบแบบแต่จริงๆแล้วมันก็สามารถตอบได้ในแง่ว่าเอ่อดูตัวเลขของตอนนี้ก็มีคนเอาวัคซีนที่มาเปรียบเทียบกันนะคะ ว่ามันก็เห็นว่าวัคซีนแต่ละชนิดเนี่ยมันก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันที่มันแตกต่างกันตรงๆถูกต้องนะคะ
ครับ
คนที่ได้รับวัคซีนหลายคนก็อาจจะบอกอ่ะอยากได้ไฟเซอร์โมเดอร์นานะคะ เพราะว่ามันกระตุ้นภูมิได้ดีอ่ะอันนั้นก็ก็ถูกต้องแต่ว่าจริงๆมันทุกอย่างมันก็มี trade-off นะคะ มันเหมือนกับวันนี้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็เป็นวัคซีนที่เพิ่งมีการเอามาใช้ แต่ว่าจริงๆมันฉีดในคนปริมาณมากจริงๆนะคะ คือหลายหลายล้าน เพราะฉะนั้นในแง่ของความปลอดภัยก็น่าจะแบบค่อนข้าง confirm นะคะ แต่ว่าปกติแล้วในการทดสอบวัคซีนนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงปกติที่ไม่ได้ช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้อะค่ะ
ครับ
วัคซีนเนี่ยต้องมีการทดสอบกันเป็นสิบปี คือต้องดูตามต่อไปหลังจากที่ได้รับวัคซีนนะคะ
อืม
เป็นแบบเป็นเกือบสิบปีนะคะ
ครับ
บางตัวมีการอนุมัติให้ใช้แล้ว แล้วออกมาอย่างลองยกตัวอย่างเช่นเดงกีวัคซีนอย่างเงี้ยค่ะเอ่อผ่านแล้วเอามาขายปรากฏเอาไปใช้ในฟิลิปปินส์นะคะ เจอปรากฏเจอเอ่อคนตายหลายคนอย่างเงี้ย ก็ต้องมีการ
อืมอืม
ใช้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคือวัคซีนมันเป็นเรื่องแล้วแล้ววัคซีนที่เราใช้ทุกวันนี้จริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นการ approve แบบ under emergency use ก็คือเป็นแบบในสภาวะฉุกเฉินนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆวันนี้ที่ที่เรามีการใช้วัคซีนอยู่ค่ะ มันเหมือนเป็นการทดสอบในเฟสสี่อะค่ะนะคะ เราก็ต้องดูกันต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆส่วนส่วนตัวรู้สึกว่าทุกเราควรจะต้องแบบ ดูเทียบอะไรอ่ะ เหมือน risk assessment นะคะ คือถ้าถ้ามันถ้า ยังไงเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงของเรามันสูง
ครับ
นะคะอ่ะโอกาสการเปอร์เซ็นต์ของการเกิด side effect ต่างๆของวัคซีนน้อยกว่าอย่างเงี้ยถูกไหมคะ คนก็ควรจะต้อง trade อ่ะก็อาจเขาก็อาจจะเลือกฉีดวัคซีนแบบนั้น
อืม
ไปถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดบางคนที่รู้สึกว่าอ่ะ อยากจะดูไปก่อนนะคะ อยู่แน่ใจก็ไม่ได้ออกไปไหนแบบเหมือนกับอาจคิดว่าความเสี่ยงน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม
ก็ คุณจะดูไปก่อนก็ได้ แต่ในความเป็นจริงคือวันนี้สำหรับตัวเองอะค่ะ ในแง่ อันที่หนึ่งก็คือตลาดวัคซีนอะมันเป็นตลาดของผู้ขายนะคะ โดยเฉพาะเราที่อยู่ในประเทศที่เราไม่สามารถผลิตได้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อรองของเราอะมันก็น้อยอยู่แล้วนะคะ
อืม ครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นมันมันมันก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าเราจะสามารถเลือกได้ขนาดนั้นในวันนี้มันก็อยู่ที่บริษัทเขาจะให้เรามาด้วยไหมถูกไหมคะอันนี้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นคือก็ต้องมานั่งคิดว่าอ่ะอาจจะไม่ได้อันที่ดีที่สุดแต่อันที่อยู่ถ้ามันสามารถป้องกันนะคะ
ครับ
อย่างเช่น ป้องกันการตาย ป้องกันการป่วยรุนแรงได้เนี่ย
ครับ
เราก็ต้องคิดแล้วเรา มันคุ้มไหมมันทำให้สังคมเศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้ไหมอันนี้ค่ะมันมีหลายปัจจัยพอสมควรนะคะ
อืม ครับ ครับ
ที่ต้องพิจารณาค่ะ
อืมอืมครับอาจารย์ขอย้อนนิดหนึ่งไอตัวเอ่อกระบวนการทำที่เมื่อกี้พอดีอาจารย์อธิบายเรื่อง placebo ผมผม อาจจะเข้าใจนิดนึงแต่ว่าทีนี้เพื่อให้คนทั่วไปได้เข้าใจนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการที่เอาไปทดสอบว่าเอ่อวัคซีนใช้ได้ไม่ได้มีการแบ่งเป็น placebo เป็นอะไรพวกนี้ฮะอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ให้ฟังนิดนึงว่ามันต้องทำยังไงบ้างครับขั้นตอนการทดลองอะครับ
ปกติอะค่ะเวลาที่เรา
ครับ
ฉีดวัคซีนแล้วเรามาทดสอบในมนุษย์นะคะเฟสแรกเลยเขาจะทดสอบกับคนจำนวนน้อยๆนะคะอาจจะสักยี่สิบคนต่อกลุ่มนะคะเพื่อฉีดแล้วก็ค่อยๆดูไปว่าวัคซีนมันปลอดภัยไหมนะคะอันนี้เป็นการทดสอบคือไม่สนใจประสิทธิภาพดูแค่ความปลอดภัยนะคะถ้าผ่านเฟสที่หนึ่งก็คือว่าโอเคปลอดภัยแล้วนะคะเขาจะ
ครับ อืม อืม ครับ
ทดสอบในเฟสที่สองก็คือใช้คนเยอะขึ้นนะคะอาจจะเป็นหลักร้อยหลักพันนะคะ
อืม
เฟสที่สองเนี่ยเขาก็จะทำการฉีดแล้วดูว่าระดับภูมิคุ้มกันที่ มันที่ที่อาสาสมัครสร้างขึ้นเป็นยังไงนะคะถ้าถ้ามันสูงพอนะคะโอเคก็จะสามารถผ่านไปทดสอบในเฟสที่สามนะคะในปัจจุบันเนี้ยนะคะที่เขาทำกันก็คือเฟสที่สามเนี่ยค่ะต้องใช้คนเป็นแบบเป็นหมื่นคนนะคะแล้วก็ต้องแบ่งเป็น
อืม
สองกลุ่มนะคะกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ได้รับวัคซีนจริงๆอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เหมือนได้รับวัคซีนหลอกนะคะโดยที่
ครับ อืม
คนที่มาฉีดต้องไม่รู้ว่าเราได้อะไรนะคะหลังจากนั้นค่ะ
<laughs>
ก็จะต้องปล่อยคนเนี่ยให้ไปอยู่ในชีวิตให้ไปใช้ชีวิตในในสังคมปกติเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องลองคิดดูว่าสมมติว่าในประเทศที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
มีการระบาดสูงมากเนี่ยค่ะสมมติบอกอ่ะที่ต่างนะคะบอกว่าแบบเปอร์เซ็นต์คนเป็นแบบสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมคะ
ครับ
อ่ะพอพอเข้าไปปุ๊บเราก็จะเจอว่าสมมุตินะคะในคนที่ได้ยาหลอกอะ placebo อะร้อยคนอาจจะเป็นสิบคนถูกไหมคะเป็นโรคโควิดอย่างเงี้ยค่ะสิบคน
อืม ครับ
แต่คนกลุ่มคนที่ได้รับวัคซีนอย่างเงี้ยค่ะร้อยคนอาจจะมีเป็นแค่หนึ่งคนอย่างเงี้ยอ่ะเขาก็นำตัวเลขเนี้ยค่ะมาคำนวณประสิทธิภาพ
อืม
แต่ลองคิดดูว่าในทางกลับกันคือถ้าเกิดว่าการทดลองเนี่ยค่ะมันไปทดลองอยู่ในอีกประเทศนึงที่
ครับ
เอ่อ มันมีอัตราการเกิดโรคน้อยมากนะคะไม่ได้มีใครป่วยเยอะนะคะคุณบอกว่าร้อยคนมีคนป่วยอยู่หนึ่งคนอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมคะ
อืมอืม ครับ
แล้วเรามีคนสองกลุ่มอะค่ะกลุ่มนึงคือกลุ่มที่ให้ยาหลอกไปอะ เราปล่อยออกไปนะคะเขาไปใช้ชีวิตอะร้อยคนเขาก็มีแค่คนเดียวที่เป็นเป็นโรคถูกไหมคะ
อืม ครับ
ในขณะที่กลุ่มวัคซีนนะคะคือ อยู่ไปเนี่ยร้อยคนก็มีโอกาสแค่สมมติศูนย์คนอย่างเงี้ยหรือหรือหรือบังเอิญหนึ่งคนดันเป็นขึ้นมานึกออกไหมคะ
ครับ
อย่างเปอร์เซ็นต์มันก็จะแบบ efficacy มันก็จะแย่แล้วอย่างเงี้ยจะให้เห็นว่า
อืม
จริงตัวเลขประสิทธิภาพอะค่ะมันก็เลยอยู่ที่ site คือสถานที่ที่เขาทำการทดสอบด้วยอะค่ะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนะคะวัคซีนตัวเลขประสิทธิภาพเหล่านี้ที่มันออกมา
อืม ครับ
วัคซีนแต่ละบริษัทอะค่ะก็คือทำกันคนละที่เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องยากในการเอาตัวเลข
อืม
efficacy เนี้ยมาเปรียบเทียบกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่จะทำได้อะในการเปรียบเทียบก็คือเช่น
อืม
เอาคนที่ได้รับวัคซีนคนละชนิดกันเนี่ยค่ะแล้วเอามา
ครับ
เอ่อ เอาเอาเอาเลือดที่ได้ที่ที่ที่ได้เนี่ยมาทดสอบดูว่าเอ่อคนที่ได้รับวัคซีน A กับคนที่ได้รับวัคซีน B เนี่ยสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่ไปยับยั้งการติดเชื้อไวรัสได้แค่ไหนนึกออกไหมคะถ้าเกิด
อื ม
วัคซีน A ได้ประสิทธิภาพแบบเปอร์เซ็นต์การยับยั้งมันได้สูงกว่ามันก็ค่อนข้างจะเป็นการบอกว่าอันเนี้ยประสิทธิภาพของวัคซีนมันมันก็สูงกว่าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมถึงจะแฟร์ถ้าตัวเลขนี้เอามาเปรียบเทียบกันถึงจะถูกต้อง
ใช่ ค่ะแต่มันก็เป็นการเปรียบเทียบระดับภูมิคุ้มกันที่คนที่ได้รับวัคซีนคนละชนิดสร้างขึ้นถูกไหมคะเพราะวันนี้เวลาบอกตัวเลขประสิทธิภาพของวัคซีนมันคือประสิทธิภาพที่มาจากการทดสอบในเฟสสามการเกิดโรคซึ่งวัดกันคนละที่มันก็เลยตอบได้ยากอะค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ หรือแม้เจอไวรัสคนละตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถูกเพราะแต่ละประเทศบางทีช่วงที่ไวรัสมันกลายพันธุ์ไปก็ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ของไวรัส
ครับ
ตัวไหนเยอะกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันมีหลายปัจจัยมากเลยอะค่ะ
อืม ถ้างั้นจริงๆถ้าเป็นคนไทยตอนณวันนี้นะฮะในแต่ละช่วงวัยเขาจะตัดสินใจควรจะฉีดหรือควรจะรอเพราะบางคนก็บอกรอวัคซีนยี่ห้อใหม่ดีกว่าตอนนี้ยี่ห้อปัจจุบันเขาไม่ไว้ค่อยไว้วางใจแต่บางคนก็บอกต้องฉีดวันนี้เพื่อสร้างภูมิของสังคมเลยเลยจริงๆแล้วเราควรจะมองยังไงฮะเรื่องเนี้ยครับ
มันคือคืออันเนี้ยแบบ ออกความเห็นยากมากเลยนะคะซึ่งหลายคนก็มาถามเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าก็จะมีแบบเพื่อนเยอะมากมายเลยค่ะมาถามตัวเองก็แบบฉีดไหมหรือรอเลยอะไรเงี้ยค่ะจริงๆคนที่ให้คำแนะนำนี่ก็ยากนะคะเพราะว่าสมมุติเราบอกว่าอ่ะใช่ใช่รอก่อนไหมเดี๋ยวเผื่อมีวัคซีนที่ดีขึ้นแล้วเกิดแบบเขาไปติดขึ้นมาแล้วเป็นโรคหนักเสียชีวิตอย่างเงี้ยเราก็จะแบบอ้าวไม่ได้ถูกไหมคะหรือเราบอกอ้าวไปฉีดเลยไปฉีดเลยแล้วถ้าเกิดเขาเกิด
<laughs> ครับ ครับ อืม อืม ครับ
side effect แล้วเป็นอะไรอีกเพราะฉะนั้นคือสุดท้ายก็จะบอกได้แค่แบบ คือถ้าถามอะค่ะเปอร์เซ็นต์การเกิด side effect ของวัคซีนมันก็น้อยจริงๆนะคะก็ต้องไปดูแบบตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเออเอาง่ายๆคือสำหรับคนที่เคยฉีดวัคซีนหลายๆตัวแล้วไม่ได้มี ไม่ได้มีผลข้าง
เคยฉีดไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะพวกอย่างนั้นอ่าอ่า
ใช่ ก็อันนี้โอกาสที่เขาจะจะจะมี side effect ก็น่าจะน้อยแต่ถ้าสำหรับคนที่แบบ
อืม
เป็นคนแพ้ง่ายอยู่แล้วแพ้นู่นแพ้นี่อะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องระวังมากหน่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอันที่หนึ่งคือว่าอย่างที่บอกว่าวัคซีนทุกวันนี้ที่เราใช้อะค่ะมันก็เหมือนเป็นการทดสอบวัคซีนในเฟสที่สี่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
มันถึงพอเราฉีดวัคซีนเสร็จอะค่ะเขาถึงยังให้เรานั่งรออีกครึ่งชั่วโมงดูอาการนะคะแล้วก็คือเอาจริงๆถ้ามันเกิดอาการอะไรไม่ดีอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
เอ่อทางบุคลากรทางการแพทย์ก็จะก็จะดูแลเราถูกไหมคะมันจะมีกระบวนการการติดตามอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลซึ่งทุกวันนี้เท่าที่ทราบคือคนที่มีอาการอะไรขึ้นมาค่ะก็ยังสามารถเอ่อทางทางแพทย์ก็สามารถแบบให้ยา
ครับ ครับ
นะคะเอ่อรักษาตรงนี้ได้อยู่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่สำหรับโดยส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าอยากจะถ้าเกิดกลัวกับการเกิดโรคนี้นะคะก็แบบเราก็คิดว่า
ครับ
ไปฉีดเถอะค่ะเพราะว่า เอาเอาจริงๆก็คือว่าเปอร์เซ็นต์การเกิดผลข้างเคียงอ่ะมันน้อยมากนะคะแล้วก็
อืม
ดีหรือไม่ดียังไงอะค่ะแต่ว่า
ครับ
กระบวนการผลิตและก็พัฒนาของวัคซีนที่เรานำที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
ครับ
มันก็เป็นกระบวนการที่เอาง่ายๆคืออย.ก็มีการพิจารณานะคะองค์การอนามัยโลกก็มีการพิจารณาเพราะฉะนั้นก็คงต้องมีข้อมูลความปลอดภัยในในระดับที่ที่น่าจะเชื่อถือได้นะคะแต่ว่าอย่างที่ทุกท่านทราบว่าไวรัสมันมีการกลายพันธุ์นะคะแล้ววันนี้วัคซีนที่เรามีอยู่จริงๆก็ต้องบอกว่าวัคซีนที่ใช้กันทั่วโลกวันนี้นะคะเป็นวัคซีนที่ป้องกันไวรัสสายพันธุ์แรกเลยที่มัน
อืม อืม
ระบาดตั้งแต่แรกถูกไหมคะแต่อย่างที่ทุกคนรู้วันนี้มันมีแบบหลายสายพันธุ์มากแล้วมันก็มีผลกับประสิทธิภาพของวัคซีน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถามตัวเองอะค่ะคีย์เลยนะคะคืออ่าการฉีดวัคซีนทำให้อ่าเราอาจจะลดในแง่ของถ้าเป็นโรคอาจจะไม่รุนแรงมากหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่ที่สำคัญก็คือมันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ต้องป้องกันตัวค่ะคือเราฉีดวัคซีนแล้วหรือยังไม่ได้ฉีดอะค่ะเราก็คงต้องป้องกันตัวเองอยู่ดีเพราะว่า
อืม ครับ อืม
วันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงของไวรัสไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ่อมัน ภูมิคุ้มกันที่เราสร้างขึ้นจากวัคซีนตัวนี้มันจะป้องกันได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้คือนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามหาข้อมูลตรงนี้อยู่นะคะแต่ว่าอย่างที่เรารู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปไปเร็วมากตอนนี้เท่าที่ทราบบางสายพันธุ์เนี่ยมันแพร่ได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือว่าฉีดแล้วก็ยังก็ยังคงต้องป้องกันตัวอยู่ดีนะคะนี้
อืม ครับ ครับ อืม